ครับสวัสดีครับพบกับรายการ Partner TV ครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Heroes of Newerth หรือว่า HON นะครับอันนี้เราจะไม่มาเล่นเกมให้ดูเราจะมา สุ่มplinko กันนะครับ นี่ครับ
Joy of life.
ซึ่ง การอัปเดตใหม่มาครับ มีอวตารเดโวมาใหม่ครับ เนี่ยตัวนี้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  แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีอวตารกันเลดมานะครับ เป็นอวตารที่ค่อนข้างเฟี้ยวใช้ได้เลย ผมก็เลยต้องมาลงทุนกันสักหน่อย จะมาเริ่มกันเลย
Equals a happy shopper.
นี่เติมมาแล้ว กดไปเลย อย่า มึงอยู่ปะเนี่ยไอเบส
อยู่เนี่ยกูกำลังดูอยู่กูจะแลกอะไรดีกูมีอยู่27ถั่ว
จะแลกทำไม เราจะมาเริ่มการสุ่มครั้งแรกกันเลยนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับ หนึ่งสองสามไปแล้วอ้าว ยัง ไปแล้ว โอ้
กูบอกเลยมึงได้ตั๋วไอ้คนตั๋ว25 ใบ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วยัง โอ้โห ว่าได้ตั๋วจำนวนมากแง่เลย เออชัวร์แล้วล่ะตั๋วจำนวนมาก โอ้โห
แล้วคนทอน
หาเจ๋งเลยลงใหม่ครับ
คราวนี้กูให้มึงได้ทองแดงไป
มาได้สวยครับมาได้สวยมาได้สวยครับมาได้สวยจริงๆครับ มาไม่สวยเท่าไหร่แล้วไม่สวยเท่าไหร่แล้วไม่สวยแล้วตั๋วจำนวนมากอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ยกว่าที่เท้าอีก
เจเต้มันจะได้บ้างไหมเนี่ย โหตกตรงนี้ด้วย ความน่ากลัวนี่มันคืออะไรอย่า อย่าไปตรงนั้นหลุมแม่งมันเลย
25 ใบ
25ใบ กูขึ้นเลย ไปใหม่ครับ ไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้
60ใบ
ไอ้เหี้ยเว้ยมึงพูดในปากมึงนี่ ไอ้เหี้ยแม่งสะพอนปากมึงอีกแล้ว
60ใบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขึ้น
นี่กูรู้ให้มึงได้อ่านดีๆเลยก่อนทอนนี้มึงยอมเลยมึงยอมไป
ยอด
25ใบ
60ใบ โอ้ย
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษา
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ดวงกู
ลงทุนไม่ไหวเหรอ
ไปแล้วตอนนี้กดอีกทีที่ go ปุ๊บ ตอนนี้ลงได้สวยครับลงได้สวยไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่อย่างนี้ไม่สวยเฮ้ยสวยโอ้ยเยี่ยมลงทองแดง โอ้โห
ก็
ไอ้เหี้ยมันตอนแบบลงมาอย่างดีอ่ะโอ้โห ได้เนมโพล่ามา
ดีใจทำไมของทองแดงอ่ะ
อีเหี้ยมันต่อได้ดูดีแล้ววะ
ไอ้คนกูบอกให้กูเปิดกล่องทองอ่ะมึงได้ทันเดอร์ทองเลยโคตรกาก
เหลือ339ทอง
มึงต้องสู้คนพันคนเราอ่ะมันต้องสู้ มึงจะได้เดโวเลอร์ใช่กู
ไปแล้วโอ้ยเราถือว่าลงได้สวยครับถือว่าลงได้สวยสวยสวยตรงไหนวะไปอย่าไปทางนั้นอย่าไปโอ้โหมึงเลี้ยวขวามึงเลี้ยวขวาสุดตัวเลยนะเออ
25 ใบ
25ใบ
ที่น่าสงสารชิบหาย
จะไม่พูดมากแล้วจะเงียบเงียบสงบเสงี่ยมเจียมตัว เอ้ย สุดยอดไปเลย ขึ้นแล้วเนี่ย ไม่อยากจะสุ่มแล้วเนี่ย204ทอง มีโอกาสสุ่มได้อีกประมาณ4ที ตั๋วอีก505ใบ
มึงต้องสู้คนหอมมึงต้องสู้
เฮ้ยไป ไม่กลัวแล้วเว้ย ถือว่าลงได้แบบ ท้นตึกมากครับสุดยอดไปเลยครับ กล่องทองแดงแล้วครับแม่ได้ Corrupted the Cycle มาครับ จัดว่ากะโหลกกะลามาก โอ้ย ตั๋ว60ใบ ไอเบสเรามีโอกาสสุ่มได้อีก2ที มึงมีเทคนิคอะไรบ้างวะกดออกแล้วเข้าใหม่ไหม ฮะไอเบส
มึงต้องปิดคอมล้างเครื่องลง Windows ใหม่เปลี่ยนหน้าจอถอด CPU เปลี่ยนเคสแล้วมึงก็มาสุ่มมึงจบ
โอ้โห ไปต่อแล้วไม่กลัว ลงมาอย่างนี้ กลัวไม่รอด ไม่รอดตัว25ใบ อีกได้ครั้งสุดท้าย เฮ้ย ผมอึ้งไปเลย อึ้งไปเลย อึ้งไปเลย อันนี้เรามีแขกรับเชิญครับเราจะมาคือรถสำหรับผมเนี่ย คนที่จะสุ่มได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่ไม่เล่นเกม แล้วมันจะดวงดีตลอด ตั้งแต่ไลเรนเจอร์แล้ว เป็นงี้ตลอด ไปเลยลุย กดตัวนั้นแหละกดไม่กดตรงปล่อย
จุดตรงนั้นแหละจุดก่อน
กด ไป <laughs> เริ่มมาก็ ใช่ว่าจะดูดี เด้งทางนู้นแล้วเด้งไปแล้วเด้งไปแล้วอุ้ยอุ้ยมันจะดูดี มันจะดูดีไม่ดีแล้ว ให้โอกาส
มีตัวเท่าไหร่
พี่พลอยพี่พลอยกดไปอีกเลยกดเลยพี่พลอยกดให้แม่งหมดตูดเลย
ไปแล้วครับทางนี้ครับ หัวตั๋ว60ใบอีกแน่เลยโอ้ย แม่ง
มึงให้พ่อมึงกดให้มา
พี่พออย่าเพิ่งไปอีกรอบนึง
มึงให้พ่อมึงกดให้มา
ยังอยู่ครับไปโอ้โหลงมาตรงนี้เลย ขึ้นเลยกูขึ้นเลยมาอย่างนี้
มึงไปเรียกพ่อมึงมากดให้มึงมา
โอ้
Computer, congratulate our lucky patron.
โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็จะไม่สุ่มต่อแล้วผมท้อแท้หมดหวังสิ้นหวัง ทุกอย่างแล้ว ผมก็ขอจะจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับก็คือเจ๊ง โอ้ยแม่งเจ๊ง